สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องครับ วันนี้ได้เก็บผลผลิตกระเทียม หลังจากที่เราปลูกมาแล้วนะครับ หลัง ทำนาเราปลูกกระเทียมไว้นะครับ วันนี้ได้เก็บผลผลิตมาแล้วนะครับ การกินกระเทียมนะครับ จะให้ประโยชน์มากมายต่อสุขภาพนะครับ 19 ข้อเช่นนะครับ ไล่ยุง แก้แมลง สัตว์กัดต่อยช่วยควบคุมน้ำหนักนะครับ ป้องกันและรักษาโรคหวัด บรรเทาอาการอักเสบจากโรคสะเก็ดเงิน แก้ปัญหาผมหลุดร่วง รักษาสิว ถอนเสี้ยน กำจัดกลิ่นเท้า ลดความดันโลหิตสูง ลดอาการหลอดเลือดแดงแข็ง โรคเบาหวาน โรคมะเร็งต่อมลูกหมาก โรคกลากเกลื้อน โรค น้ำกัดเท้า โรคสังคัง ลดความเสี่ยงเกิดโรคมะเร็ง ลดระดับไขมันในเลือด ต้านระบบย่อยอาหาร ปกป้องการตีบตันของหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือด ทั่วไปนะครับ ควรบริโภค เป็นประจำนะครับ การบริโภคอาจจะ นำมา ในรูปแบบ เครื่องปรุงอาหารนะครับ หรือว่าจะ ดองกระเทียมไว้บริโภคก็ได้นะครับ สุดแต่ ความสะดวกของแต่ละท่านนะครับ ควรบริโภคเป็นประจำย้ำนะครับ กระเทียมมีผล